สวัสดีครับสวัสดีครับสำหรับผู้ที่กำลังติดตาม ช่องของ kumpeemakhos แล้วก็ผู้ที่รักในกีฬาหมากฮอสนะครับ วันนี้เรามาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับ EP 3 ของในซีรีส์ชุดบอกกล่าวเล่าแต้มนะครับ วันนี้เราจะมาพบกับแต้ม ผสม3ตัวเรียงนะขอใช้ชื่อว่าผสม3ตัวเรียงนะครับ ถ้าหากว่าเรียกผิดยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ เราจะไม่ขึ้น4มา8นะครับเรากึ่งๆเป็น3ตัวเรียงแต่ยังไม่ใช่เต็มตัว แต้มนี้เหมาะสำหรับไปใช้กับมาตรฐานเต็มรูปนะครับให้เราขึ้นไปก็ปกตินะครับแต่ถ้าเขาตัดไม่เป็นมาตรฐานเต็มรูปเราก็ขึ้นไปนี่เลยก็แปรรูปเป็น3ตัวเรียงเดินหลังได้ปกตินะครับไม่มีปัญหาในเรื่องของการแปรรูปเนาะ ทีนี้สมมุติว่าเขาไม่ตัดแล้วกันเขาเดิน3ตัวเรียงเขาเดินมาตรฐานเต็มรูป ให้เราขึ้น9ไป13นะครับ เพื่อให้เขา กังวลกับแต้มนี้นะครับกังวลกับจุดนี้เพื่อกลัวเราโดนตัดอย่างนี้แล้วเราจะได้กินไปได้เปรียบนะครับ ส่วนใหญ่แล้วเขาจะอุดมีอุดบ้างมีแทรกบ้างมีเดินตัวนี้บ้างนะครับโอเค จะเริ่มกันเลยนะครับ สำหรับแต้มผสม3ตัวเรียงรับ มาตรฐานเต็มรูปนะครับ ก็จะกึ่งๆคล้ายกับแต้มดาวกระจายเหมือนกันนะครับโอเคครับ30มา26ก่อน ทีนี้เราก็เดิน1มา5นะครับ1มา5ปุ๊บ ทีนี้เขาเดิน23มา19เราก็ต่อตัดตัวนี้นะครับ ตัดตัวนี้มาเราก็ตั้งท่านี้เลยนะครับ ถ้าเดินอย่างอื่นตัวนี้ตัวนี้หรือว่าตัวนี้ให้เรายิง2ตัวนี้เราได้เปรียบเลยเพราะว่าเรา ขึ้นสูงได้เร็วกว่าเตรียมเข้าฮอตได้เลยนะครับ และตัวนี้เขาจะไม่ค่อยเล่นนะครับสำหรับ คนที่เขาเดินฝั่งมาตรฐานเนาะเขาจะตัดตัวนี้ออกก่อน นะครับ เพื่อให้เรา ไม่ได้เปรียบในจุดนี้ แล้วก็ไม่ขึ้นตัวนี้มาเร็วให้เขาจะขึ้น32มา28ก่อนนะครับ เราก็เดิน4มา8ปกตินะครับ เขาก็จะต่อยังไม่ขึ้นมานะครับยังไม่ขึ้นมาเพราะเมื่อขึ้นมาก็โดนทันที ก็จะต่อไปก่อน ต่อปุ๊บเราก็เดิน8ไป12นะครับ พอ8ไป12ปุ๊บเราก็เดินเขาก็เดิน24มา20เพราะว่าถ้า มาก็โดน2ก็เดิน24มา20นะครับ เดิน10ไป15พอ10ไป15ปุ๊บ ถ้าเขาตัดตัวนี้อันนี้เขาแพ้เลยนะครับตัวนี้เขาแพ้แล้ว เราแค่เดินตัวนี้อย่างเดียวเขาชนะแล้ว ถ้าเส้นปุ๊บ อย่างนี้เรามานี่ปุ๊บก็โดนดักตัวนี้อีกก็ต้องมาเส้นอีกก็ยิ่งเสียเปรียบไปจำนวนไปมากกว่านี้อีก นะครับ หรือ ถ้าเขามานี่ปุ๊บเราก็ดักนี้ทันทีอันนี้ก็ชนะเลยนะครับ ถ้าจะเส้นแล้วมาเข้าฮอตก็ยิ่งยากนะครับโอเคอันนี้ก็จะชนะไป สำหรับรูปนี้นะครับ นะครับทีนี้เราก็ตัดอีกเหมือนเดิมนะครับย้อนมาเนาะตอนต้นวิดีโอ ช่วงกลางๆนะครับ ทีนี้พอตัดเสร็จ เรา2มา7ทีนี้เขาเดิน19ไป16เหมือนเดิมนะครับ เสร็จแล้วเขาเดิน32มา28เราก็4มา8นะครับ ทีนี้เขาเดิน27 23ต่อไปอีก เราก็เดิน8มา12ทีนี้เขาเดิน24มา20 40เราเดิน10ไป15 10ไป15ปุ๊บทีนี้เขาเดิน28ไป24เมื่อกี้นี้เขาต่อเนาะ28ไป24ทีนี้ เราก็เดิน7ไป10นะครับ7ไป10นี่ไม่ได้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 ก็เหลือแค่ตัวเดียวก็คือ23มา19นะครับ เราก็เดิน15ไป18อันนี้ก็ชนะแล้วนะครับ ชนะเลยเพราะว่าอะไรนี่ก็ไม่ได้นี่ก็ไม่ได้หมดเลยถ้ามานี่ปุ๊บก็โดนตัวนี้นะครับ อันนี้ก็ชนะแล้วเนาะเรียบร้อยนะครับสำหรับตัวนี้ โอเคขอไปแยกอื่นบ้างนะครับทีนี้ขอไปแยกอื่นบ้าง กรณีที่เราเดินนี้ทีนี้ เขาไม่อุดเขา เอาตัวนี้ออกก่อน24มา19แล้วก็กินไปนะครับ ทีนี้เราเดิน4มา8เขาเดิน32มา28เราตั้ง2มา6ถ้ามานี่ปุ๊บก็ยิงตัวนี้ ที่ตัวนี้นะครับตามสเต็ปนะครับ2มา6แต่เขาไม่เดินแน่นอน เขาต้องไม่ให้เข้าใกล้ตัวนี้นะครับ31 27เราก็ฉีกมาตัวนี้ ทีนี้เขาเข้ามาได้แล้วเพราะว่าเราฉีกออกเราเป็น3มา7แทนนะครับ ทีนี้ เขาเดิน30มา25นะครับเพื่อตั้งเป็นสามเหลี่ยมเราก็แทรกไป พอเราแทรกไปปุ๊บ ทีนี้ เขาเดิน18ไป15นะครับปุ๊บ ฉีกตัวนี้ไปเราเดิน7มา10เพื่อต่อนะครับ เพื่อต่อตัวนี้ ทีนี้เขาก็เดิน ถ้าเดินนี่โดน2เนาะเขาก็ต้องจำเป็นต้องเดินตัวนี้25ไป21เราก็ฉีกออกไปนะครับ ทีนี้เขาก็เดินตัวนี้23มา18เราก็กินไปนะครับ ตัวนี้เขาก็กิน มาตำแหน่งหมายเลข7นะครับทีนี้เราเดิน เข้าฮอตก็กินคนละตัวอันนี้จะเป็นตัวเสมอนะครับจะเป็นแต้มเสมอนะครับก็จะมีจุดเสมออยู่จุดนี้จุดหนึ่งนะครับ โอเคขอย้อนคลิปนะครับ ขอย้อนคลิป24ไป19นะครับ กิน ไปเหมือนเดิม 4มา8 3 2มา28เหมือนเดิมครับต่อ2มา6แต่จะมีจุดแตกต่างอีกจุดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะอธิบายให้ดูนะครับ31 27เรายังใช้รูปนี้อยู่นะครับ6มา9เสร็จแล้วเขาก็เดิน24มา19เพราะว่าเขาทำงานตัวนี้ได้แล้ว นะครับ เราก็3มา7อุดไปเขาขึ้นมารูปนี้เหมือนเดิมทีนี้ เราเดิน10ไป14เหมือนเดิม ทีนี้เขาเดินเมื่อกี้เขาต่อเนาะเมื่อกี้เขาต่อ ทีนี้เขา19มา15ก็ให้เราเดินอย่างนี้นะครับถ้าเขากินมาทางนี้ เราจะได้กิน3ซึ่งตัวนี้เราได้เปรียบครับซึ่งเขาจะไม่กินหรอกนะครับ สำหรับคนที่เขาจะกินเขาก็ต้องอ่านก่อนเขาก็ต้องกินตัวนี้นะครับ นะครับ เรากินเบตาที่26ทีนี้ เขาก็เข้าฮอต เพราะถ้าเข้านี่ปุ๊บก็โดนลักษณะนี้อีกหรือว่าลักษณะนี้นะครับ เขาก็ต้องเข้า8ไป4นะครับ เราก็เข้า26มา30เขาก็เดิน23มา19เผื่อเราจะเผลอกินมาทางนี้แล้วเขาก็ได้2แต่เรากินมาทางนี้ก่อนนะครับ กินมาทางนี้ปุ๊บทีนี้ เขาเดิน18มา15เพราะว่ากลัวโดนกิน2จังหวะนี้นะครับ18มา15พอไป18 15ปุ๊บเราก็เดิน14ไป18นะครับ เขา4มา8ขึ้นมาตัวนี้ เราก็ลงไปเข้าฮอตนะครับ15มา10เพื่อแลกคนละตัว ทีนี้เราก็เดิน กินป๊อกเข้าไป นะครับตัวนี้เราก็จะชนะไปนะโอเคนะครับ สำหรับตัวนี้แต่ถ้าเขาไม่ทำอะไรเลยสมมติว่าจังหวะนี้เขาไม่ทำอะไรเลย เขาจะมาจับกินก็ไม่ได้เนาะ จะมานี่ก็ จะโดนอย่างนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นอย่างนี้ อันนี้ก็จะแพ้เราไปอีกรูปหนึ่งนะครับก็ ไม่ขออธิบายไปอีกนะครับ โอเค ถ้าลงไปนี้ปุ๊บก็ทำอย่างนี้ เขาก็จะกินวงมาวนมาตรงนี้พอดี แต่เขาได้ค่าฮอตแน่นอนแต่เขาไล่ไม่ทันเราหรอกนะครับ อันนี้เราก็ชนะอยู่แล้วนะครับโอเคครับ ทีนี้มาดูอีกสักแยกหนึ่งสักแยกสองแยกนะครับ เมื่อกี้24ไป19ไปแล้วเนาะ ทีนี้23มา19บ้าง23มา19ให้เราตัดตัวนี้เลยนะครับกรณีนี้ให้เราตัดตัวนี้เลย ทีนี้27มา23นะครับ เราขึ้นไป ดักมาทางนี้ เตรียมตั้งฐาน ขึ้นมานี้ปุ๊บ ให้เราตัดตัวนี้เล่นยังไงเป็นการบังคับเล่นตัวนี้อยู่แล้วนะครับ ทีนี้มานี่ครับ2 25ครับ ทีนี้เดินมานี่ครับ เข้าไปนะครับ หากมีเสียงแทรกซ้อนก็ต้องขออภัยด้วยนะครับตัวนี้ยึดเข้ามาตรงนี้ อันนี้10เข้ามา14 14เข้ามา10ทีนี้เรา30มา19เราจับกินเฉยๆเลยเราไม่ต้องทำอะไรมากนะครับจับกินเฉยๆเพราะให้เขาลงตัวนี้ไม่ได้เขาก็จะยึดตัวนี้ มานี่ไปนี่มานี่ไปนี่นะครับ มานี่ ไปนี่มานี่ ไปนี่นะครับ มานี่ก็ไปนี่อันนี้ก็เรียบร้อยนะครับหรือเขาจะมานี่เราก็ยึดนี่อันนี้ก็เรียบร้อยนะครับโอเคก็จะชนะไป ต่อไป โอเคเดิน มา ไกลเกินนะครับไม่ต้องขออภัยด้วย ก็ไม่เป็นไรนะครับก็ให้ได้จะได้รู้วิธีขึ้นนะครับ ทีนี้23มา19เหมือนเดิม23มา19เราก็ตัดอีกทีหนึ่ง ตัดเล่นไปนะครับ ทีนี้ขึ้น24มา20ก่อนเมื่อกี้เขา โทษทีนะครับเมื่อกี้เขาขึ้น ตัวนี้เนาะ24มา20ทีนี้ เราเดิน10มา14นะครับ10มา14ปุ๊บ เราเดิน27มา23นะครับ14มา17 23มา18เพื่อมาดักจังหวะตัวนี้เรานะครับ เราก็ลงไปถึงตรงนี้เรามีโอกาสชนะสูงแล้วนะครับ โอกาสชนะสูงอยู่แล้ว ถึงเขาจะลงมากดดันตัวนี้อีกก็ไม่เป็นไรนะครับ เราก็ไปเข้าฮอตปกติทีนี้เขาจะขึ้นมาแล้วเพื่อไม่ให้เราเข้าฮอตได้เขาจะฆ่าตัวนี้นะครับระวังให้ดีๆจังหวะแบบนี้นะครับ พอเขาเดิน32 28เราให้เราเดิน1มา5กินตัวนี้ก่อนเพื่อให้เขาอุด พอเขาอุดปุ๊บ ทีนี้เราก็เดิน25ไป29ได้เลยนะครับ เขาก็จะเดิน31มา26เราก็เดินตัวนี้ไปแล้วก็มาจับกินเฉยๆนะครับ มาจับกินเฉยๆทีนี้เขาเดินไหนได้อีก อันนี้ก็ไม่ได้โดนกิน2เนาะก็ต้องเดินม้วนมาอย่างนี้ แล้วก็ลงมาอย่างนี้เพื่อจะมาฆ่าฮอตเรานะครับ ทีนี้เราก็เดิน จับกินตัวนี้นะครับ เพื่อเขายืนตัวนี้มาก็ไม่เป็นไรก็ไม่ได้ว่าอะไรกันมานี่ปุ๊บก็ ไล่กินเหมือนเดิมนะครับก็ไล่กินอีกอันนี้ก็ชนะแน่นอนนะครับสำหรับแยกนี้ อีกสักนิดหนึ่งนะครับอีกนิดหนึ่ง สมมุติว่าเราพอเราขึ้นไปเขาเดิน32มา28นะครับ ก็ให้เราตัดเล่นเหมือนเดิมนะครับตัดเล่นทันที ทีนี้23มา18มาค้ำเราไว้เราเดิน2มา6ค้ำตัวนี้ไม่ให้ลงมาเหมือนกันนะครับ27 23นะครับ ตัวนี้ไป ตัวนี้ไป ทีนี้ ถ้าเราเข้าไปตัวนี้เราจะแพ้นะครับเราจะเข้าฮอตไม่ได้ ตัวนี้เราจะแพ้เนาะ เพราะว่า ถ้าเราเข้าไปปุ๊บ เขาจะหนุนต่อตัวนี้นะครับ หนุนต่อตัวนี้ปุ๊บ นะ ปุ๊บเขาจะกินกลับมานะครับอันนี้เป็นแต้มที่ไม่ดีนะครับอย่าเข้าไปเด็ดขาดจังหวะนี้นะครับ เราอย่าเข้าไปนะครับถึงเขาจะเดินหลอกล่อให้เราเข้าไปก็ช่างก็ไม่เป็นไรนะครับ พอ31มา27เสร็จปุ๊บทีนี้ให้เราเดิน8มา12นะครับ เขาก็จะเดินตัวนี้ก็ยังเข้าไม่ได้อยู่ดีนะครับยังไม่ต้องเข้าไปนะครับ ทีนี้เราเดิน4มา8แทน27มา27 24ทีนี้เรา เข้าไปได้แล้วเพราะว่าจังหวะ ก่อนหน้านี้ถ้าเราเข้าไปเรายังโดนตัวนี้อยู่นะครับ ทีนี้ พอเขาเดิน หลบมาเนี่ยทีนี้เราเข้าตรงนี้ได้นะครับโอเคเราเข้าตรงนี้ได้เพราะเขาทำไม่ได้ถ้าเขาทำปุ๊บเราจะกิน2ม้วนไปทางนู้นอันนี้มันทำไม่ได้เพราะว่าไม่มีตัว รองฐานนะครับตรงนู้นนะครับ พอเดิน22มา26ปุ๊บ ทีนี้เขาก็จะเดิน23มา19เพื่อให้หลบให้เราหนีเข้าฮอตนะครับ เราก็เข้าไป พอเราเข้าไปปุ๊บ เขาก็จะยิง19ไป15เพราะว่าทำอย่างอื่นก็เสียเปรียบเนาะถ้าทำอย่างนี้ปุ๊บ ก็โดนกินกลับอันนี้ก็ยึดพื้นที่ไปเลยอันนี้ก็เข้ากินนะครับถ้าทำอย่างนี้ก็ เสียเปรียบเหมือนกันเขาต้องต่อตัวนี้ ตัวที่ดีที่สุดนะครับหรือว่าเขาจะทำให้เรากินม้วนมานี่ก็เป็นไปไม่ได้ก็กินฟรีเฉยๆกิน2ฟรีเขาก็ต้องต่อตัวนี้พอต่อปุ๊บก็เสียเปรียบทันทีนะครับ โอเคนะครับสำหรับชุดนี้ก็ น่าจะครบทุกแยกนะครับ เขาเดิน18มา24เนาะ8มา14เราก็เดิน11มา15ทีนี้เขาก็จะลงมาเข้าฮอต พอลงมาปุ๊บเราก็ยื่นตัวนี้ทันทีนะครับก็มีเหลี่ยมให้เล่น อยู่นิดหน่อยนะครับ ก็มีเหลี่ยมให้เล่นอย่างนี้นะครับ ก็ พินิจพิจารณาใน การโดดร่มนะครับตัวนี้โอเคครับสำหรับแต้ม ผสม 3 ตัวเรียงเดินก่อนเดินหลังตัวนี้ ก็ลองเอาไปใช้กันดูนะครับ เหมาะสำหรับเป็นมาตรฐานเต็มรูป อย่างดีทีเดียวนะครับ ในกรณีที่เขา เดินขึ้นมาโดยเขาไม่ตัด7เรานะครับเขาเดินขึ้นมาอย่างนี้ ก็ให้เราไป9ไป13นะครับ หากวิดีโอชุดนี้มีจุดไหนที่บรรยายผิดพลาดยังไง หรือไม่ดียังไงก็ ต้องขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับ หวังว่าทุกๆท่านจะได้ความรู้ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับวิดีโอชุด ผสม 3 ตัวเรียง เดินหลังพบกับทางด้านมาตรฐานเต็มรูปเดินก่อนชุดนี้ครับ EP ที่3นะครับของแต้ม ของซีรีส์ชุด บอกกล่าวเล่าแต้ม ฝากไปด้วยนะครับครับผม